สวัสดีครับ ในตัวอย่างในวันนี้เราจะมาสแกนด้วยเครื่องสแกน 3 มิติของ EinStar นะครับ ในที่นี้เราจะทำการสแกน 2 ครั้งนะครับ โดยการสแกนจากด้านบนครั้งหนึ่งและสแกนจากด้านล่างอีกครั้งหนึ่ง และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะนำข้อมูลมา alignment กัน หลังจาก alignment กันเสร็จเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลทั้งที่เป็นด้านบนและด้านล่าง ข้อควรระวังก็คือว่าในการสแกนทั้งสองครั้งจะต้องเซตพารามิเตอร์ให้เหมือนกันนะครับ เช่นพารามิเตอร์ว่าเราจะสแกน texture เป็นสีก็ต้องสีเหมือนกัน มีความละเอียดของผิว หรือว่าความแม่นยำของตัว resolution เท่ากัน ในครั้งนี้เราจะใช้ตัวช่วยจับนะครับ เป็นขาตั้งกล้องยึดตัวเครื่องสแกนเอาไว้ และมีถาดหมุน เพื่อช่วยให้ระยะระหว่างกล้องกับถาดหมุน จับกับชิ้นงานโดยระยะทางคงที่มันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับ เราก็เพียงแต่ทำการหมุนตัวถาดแล้วรอให้มันค่อยๆเก็บข้อมูลเข้าไป เมื่อได้ข้อมูลมาในข้อมูลในส่วนที่เราไม่ต้องการเราสามารถที่จะเลือกนะครับ แล้วก็ทำการลบออกจากคำสั่ง toolbar ด้านล่าง เพื่อที่จะให้มันลดปริมาณ point อาจจะทำการสแกนใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเก็บรายละเอียด ในตัวโปรแกรมมันจะสามารถระบายสีนะครับ ถ้าเกิดว่าผิวสีไหนที่มันมีคุณภาพมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ สีบริเวณไหนผิวยังไม่มีคุณภาพมันก็ยังเป็นสีชมพู เราก็พยายามที่จะต้องเก็บข้อมูลให้ได้เยอะที่สุด แต่ว่าพื้นผิวนั้นจะเหมาะกับชิ้นงานที่มีลักษณะสีขาวและด้านนะครับ ส่วนชิ้นงานที่มีสีดำและมีผิวมันเงางามนะครับ มันจะสแกนไม่ติด รวมถึงลักษณะวัตถุที่โปร่งใสนะครับ มันก็จะสแกนไม่ติดเช่นเดียวกัน เราจะต้องทำการเตรียมพื้นผิวชิ้นงานด้วยการพ่นแป้งนะครับ แต่ว่าพ่นแป้งนั้นเนี่ยมันจะมีผลต่อความเรียบของผิวด้วยนะครับ ต่อมาเราก็จับชิ้นงานคว่ำนะครับ แล้วก็ทำสแกนเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง หลังจากได้ข้อมูลมาก็นำเอาชิ้นงานทั้งสองชิ้นมาทำการ alignment กัน Auto Alignment จะทำการจับผิวที่เหมือนกันนะครับ เอามาร่วมกันแล้ว generate เป็น mesh นะครับ หลังจากที่ generate เป็น mesh ก็จะมีคำสั่งในการที่จะอุดรูหรือปิดผิว หลังจากนั้นก็จะทำการ export ข้อมูลออกไปในรูปแบบที่เป็น STL ครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ